เหมือนแกลเลอรี่อย่างที่เราบอกเดินชมเหมือนที่เราเห็นแกลเลอรี่ทั่วไปแต่เป็นแกลเลอรี่ที่เกี่ยวกับหลวงปู่ดูนะครับมี
ครับ ครับ
ใช่ครับ
รูปภาพที่ทันหลวงปู่อธิษฐานจิตทุกรูป
ครับ
นะครับแต่พอเข้ามาในห้องนี้เป็นอีกมิติหนึ่งเพราะในห้องนี้น่าจะเป็นศูนย์รวมเป็นคลัง
ของวัตถุมงคลแล้วครับทีนี้
<laughs> เป็นคลังมหาสมบัติเป็นวัตถุมงคลที่แบบโอ้เต็มเต็ม ค่อยๆไล่ระดับกันไปนี่เข้ามาแล้วผม
ครับ
ครับ
แบบสะดุดตาสะดุดใจแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเห็นพยัญคล้ายๆแบบนี้ที่วัดสแก
ใช่ครับ
ในกุฏิเก่าหลวงปู่ที่เป็นหอสวดมนต์
ใน หอสวดมนต์
ใช่ครับ
ก็น่าจะเป็นยุคเดียวกัน
ยุคเดียวกันครับ
ยุคเดียวกันครับ
ใช่ไหมครับ
อันนี้ต้อง เกริ่นก่อนว่า
ครับ
เริ่มต้นคือ พี่โยอยุธยาก็ได้ข่าวว่าจะมี ศิษย์ยุคเก่าแก่เนี่ยออกบูชาพยัญก็เลยชวนผมไปต่างจังหวัดผมก็จำจังหวัดไม่ได้ไปกันกับพี่โยสองคนเลยครับแล้วก็
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ใจก็ตุ้มๆต่อมๆไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ในที่สุดเราก็ได้มาจริงๆซึ่งเป็นผ้ายันเนี่ยที่เขาเรียกเป็นยันใหญ่ที่ว่ามีรวม
ครับ ใหญ่มาก
รูปของ ผ้ายันที่รวมหลายๆบทคาถาเข้าไว้ด้วยกันก็จะมีเป็น
ครับ
พระพุทธเจ้ามีครบหมดนะครับแล้วก็มี
ครับ
ยันต่างๆเนี่ยล้อมรอบเลยมีนาคนะครับมีโอ้ผมเล่าไม่หมดเลยพระฤาษีใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
ซึ่ง อักขระเลขยันต์เนี่ยจารโดยหรือเขียนโดยหลวงปู่ศรีวัดสแกทั้งหมดนะ
ครับ